สวัสดีครับพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกผู้ทุกคนครับ คลิปนี้นี่สุดยอดที่สุดครับ ที่สุดของที่สุดแล้วเพราะว่าเอาของดีมาปล่อยครับ แคนที่พี่น้องเห็นผมไลฟ์สดหรือว่าพี่น้องเห็นผมอัดอยู่ตลอดนะครับวันนี้ก็มาถึงนะครับสุดท้ายแล้ว <laughs> วันนี้ก็มาถึงนะครับ ปล่อยครับปล่อยของครับเกรด A เกรด A A double A เลยนะครับ <laughs> อันนี้แคนสร้างสุดครับคือสิหาผู้จับยากอีกอยู่ดอก <coughs> แคนช่างสุดสำหรับผมแล้วก็ว่ามันสุดที่หนึ่งแหละครับ คีดีไงสนใจติดต่อมาได้เลยครับบอกราคาผมครับ แปดพัน บาทนะครับพร้อมส่งนะครับเพราะว่าถ่าเป็นปีนะครับแคนเต้านี่ก็เพิ่นสลักให้ที่จริงบ่อยากปล่อยดอกนะครับเพราะสุดว่าสลักให้เอาไปหาเราอยู่หอดบ้านนะครับซึ่งผมบ่ค่อยได้ไปนะหมอลำแล้วนะครับเอาไปให้ผู้ที่มักอีหลีเอาไปให้ผู้ที่อยากอยากเอาไว้อยากเก็บไว้นะครับบ่มีฟิวบ่มีบ่มีบ่มีน้องนะครับตั้งแต่ตัดมาเพิ่งได้ไปยกลิ้นน้ำเราเทื่อนึงนะครับอ่าบ่มีน้องครับลิ้นมันอยู่เบิดแล้วนะครับเต็มเบิดแล้วเสียงแคนเต็มเบิดแล้วอันนี้แปดพันนะครับมาเอาเลยหรือสิบ่ขายเลยคือดังดีขายก็เสียดายได้บัดสั่งไม่ก็เป็นปีพุ่น <laughs> อันนี้คีจีนะครับตัวนี้เจ็ดพันห้าครับโทรมาสอบถามได้หาลดลงได้ให้นะครับแต่ว่าก็บ่อยากลดดอกเพราะว่ามันอยู่เบิดแล้วซื้อไปคือบ่ได้เสียเวลาซ่อมแล้วนะคือคือบ่ได้ซ่อมแหละครับนอกจากไปเหยียบแตกครับลิ้นแขนมันอยู่แล้ว อ่า คันหมู่เจ้าไปสั่งใหม่ก็ท่าเป็นปีพู้นแหละครับ ปีสองปี อ่า บ่เชื่อก็ลองสั่งเบิ่งครับ อย่าฟ้าวเชื่อผมเว้า <laughs> สั่งสุดนะครับ นอกเสียจากเจ้าสิมีเงินหลายๆ เอาพอ อืม ข้อยให้ ห้าหมื่นว่าสิ แต่ว่าห้าหมื่นมื้อเดียวก็บ่แล้วคือเก่าครับ ก็ได้ท่าคือเก่านะครับ <coughs> ลองโทรไปถามเพิ่นเบิ่งเด้อ <laughs> ผู้ใดสิให้ผมสั่งแคนสั่งสุดสั่งใบให้ผมบ่สั่งครับ เพราะว่า มันโดนครับ <laughs> ผมขี้คร้านท่าให้หมู่เจ้านะครับ อยากได้คือสั่งเอง แต่ว่าแบบอยากอยากได้บ่ได้ท่าเลยนี่ มาเอานำผมนี่ครับนี่ A กับ G ยังอยู่สามเต้าครับ อันนี้ A นะ นี่ก็เจ็ดพันห้าครับ แพงก็แพงก็กันห้าร้อยก็คือ พอสุดนะครับ แปดพัน ถามว่าแพงบ่สำหรับผม ผมก็ว่าบ่แพงเพราะว่าผมซื้อได้อยู่ <laughs> เป็นหยังคือขายแพงนี่ติ ถือว่าทอทุนนี่เพราะว่าแต่กี้เพิ่นบ่ได้ขายแพงปานนี้ แต่ว่าผม อยากได้เร็วนะครับ เพราะว่า เฮ็ดให้ผมก่อน อืม ผมก็ ฟ้าวอีหลีก็เลยให้เพิ่น ให้เพิ่นตืมนะครับ มันก็บ่มี มันก็บ่ผิดเดะล่ะครับ <laughs> คนมีเงินเนาะ <laughs> ลัดคิวให้แหน่ข้อยให้เจ้าเท่านั้นเท่านี้ ก็ได้ทันตัวคราวเดียวอ่ะ บ่ได้ผิดกติกาเดะล่ะ บ่ได้ผิดกฎหมายเดะล่ะ <laughs> อันนี้สามพันห้าครับ เกรดปานกลางนี่ อ่าครับ อันนี้สองพันห้าแคนเจ็ดนะครับ แต่ว่าเป็นเกรด A นะครับ เอาไว้ถ้าเฮ็ดแคนวง อ่าท่านใดสนใจเฝ้าติดต่อเข้ามาได้นะครับ ผู้ใดโทรมาก่อนได้ก่อน ผู้ใดโทรมาช้ากะโอ้ยจะเป็นเสียดาย <laughs> สิวางเสียแหละครับพี่น้อง ติดต่อผมได้ณตอนนี้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ แปด สอง หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า ศูนย์ เก้า ห้า สี่ แปด สอง หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ อย่าลืมเฝ้าโทรเข้ามาเด้อนะครับ ของดีปล่อยแล้วหลายคนจับจ้องอยู่ ขายบ่อนเจ้าเป่าอยู่ขายบ่อนอยู่หันขายครับ ขายแล้ว ในที่สุดมาถึงวันนี้จนได้ครับ <laughs>